ถอนพิษนะ
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
อย่าไปลืมไปว่าเพิ่มพิษ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
อ้าว
สังฆทาน1ชุดแหละท่านเอ๋ย
สังฆทาน1ชุด
ปล่อยสัตว์ให้เลยหน่อยหนา
โอเค
หอยขม3 โลแหละค่ะ เต่านั่นหนา2 ตัวได้ไหมเอ่ย
เต่า2 ขม3 โลตามนี้
ได้เจ้าค่ะ
สังฆทาน2ชุด ได้เปล่า
ได้เจ้าค่ะ
อธิษฐานด้วยขอให้เป็นของดีไม่มีพิษไม่มีภัยอีกแล้ว
เจ้าค่ะ
จัดได้เมื่อไหร่จ้า60 วัน
เริ่มมาวันที่6นี่ค่ะ อาทิตย์ที่6สิงหานี้เจ้าค่ะ
วันที่6นี้ใช่ไหมเป็นวันอาทิตย์ใช่ไหม
เจ้าค่ะวันอาทิตย์เจ้าค่ะ
วันอาทิตย์นี้เริ่มเลย6 สิงหาคม <laughs> อ้าวสุมาและ
ท่านต้องรับผิดชอบหนา หากนางนี้ใส่ยาพิษมา ท่านต้องรับผิดชอบนะท่านเจ้าเอ๋ย
ได้ ถวายพระก่อนเดี๋ยวพระเขาเสกให้เดี๋ยวพระเขาปัดเป่าให้เป็นของเป็นสิริมงคลแล้ว สุมาและนาลีจะไม่ถูกพิษอีกเลยตามนี้
เจ้าค่ะ
ดีมาก อ้าว กราบขอขมาไป แล้วเอาใบสีมาด้วยวันที่มาบวช
กราบขอขมานะเจ้าค่ะ
อ้าว ในฐานะที่เคยรู้จักกัน นางนี้ชื่ออะไรในอดีต
นางนี้หรือเจ้าขา
ใช่แล้ว
ชื่อดอกไม้แหละครับ
นางดอกไม้มีพิษมากมาย
<laughs> ดอกไม้ ดอกไม้พิษ
ดอกไม้พิษ เป็นผู้เชี่ยวชาญวางยาเขาวางเฉพาะสุมากับนาลีใช่ไหม
เจ้าค่ะ
เพราะว่าไปขัดขวางเขาเนี่ยไปขัดเรียกอะไรไปทำให้เขาเสีย จุดมุ่งหมายเขาอยากจะเด่นอยากจะดังใช่ไหม
เจ้าค่ะ
อยากจะมีความหมายใช่ไหม อยากให้ผู้คนสรรเสริญใช่ไหม
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
สุมาและนาลีไม่รู้ตัวเลยเหรอ ว่าไปขัดผลประโยชน์เขา
อันเราชาวบ้านท่านเอ๋ยอยู่กันเลยเหมือนพี่น้องนั่นแหละหนาเห็นหน้าตากันมาตั้งแต่เด็กครา จนเราแก่แล้วหนามีลูกเต็มบ้านเรือนก็คิดว่ามีเหตุผลใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
เราแก่กันจะหง่อมตายจากแล้วหนอ เราควรมีเหตุผลคุยกันแหละพอเป็นผู้ใหญ่หนอแล้วใช่ไหมเอ่ย
จำไว้ให้ดีจำไว้ทุกภพทุกชาติจ
จะจำไปตลอดเลยท่าน
ำเลยนะไม่ว่าจะแก่แค่ไหนจะเป็นใครก็ตาม เรื่องบางเรื่องที่เราเนี่ยนะไม่มั่นใจแล้วก็ไม่ได้เกิดผลประโยชน์เราก็อย่าไป พูดแล้วก็ไปประนามเขาต่อหน้าต่อตาชาวบ้านไปหักหน้าเขา
ไม่เลยท่านเอ๋ ย ก็คุยเลยด้วยกันแค่3 คนหนา ว่าทำอย่างนี้ไม่ดีหรอกค่ะ อย่าทำเลยหนาลูกหลานจะเอาเยี่ยงอย่าง แค่นี้เองท่านเอ๋ย แค่เราเลยไม่ลงรอยกับเขาเข้านั้นเอง แค่นี้เองท่านเอ๋ย
เอาละถึงไงก็ตาม ต่อไปก็ต้องศึกษาคนให้ละเอียดกว่านี้หน่อย เพราะว่า บางครั้งบางครา คนที่มีกิเลสซ่อนในเนี่ยก็จะกบดานไว้
ก็คงจริงอย่างที่ท่านว่า ฟังแล้วหนาก็เข้าใจนะท่านเอ๋ย เราสองคนพี่น้องนี่เลย คงทำนางไว้เลยเช่นกันหนอ
ใช่แล้ว
จึงได้เจอเหตุการณ์อย่างนี้แล เราสองคนพี่น้องและท่านเอ๋ย มีเหตุผลเลยตลอดเวลา เราไม่ได้เข้าข้างตัวเองท่าน เรามีเหตุผลกันนั่นแหละหนอ เป็นผู้ใหญ่ที่เขานับหน้าถือตาพอ มีเหตุผลหนอแหละท่านเอ๋ย
จำคำพระพุทธเจ้าไว้นะ เรื่องจริงมีประโยชน์แต่คนฟังไม่ชอบก็จะไม่พูด ไม่ใช่เรื่องจริงมีประโยชน์คนฟังเขา ไม่ชอบเราก็จะพูด นี่ก็คือจะทำร้ายตัวเอง เพราะว่าเขาจะต้องไม่พูดในสิ่งที่ไม่จริง ไม่พูดในกาลเวลาที่ไม่เหมาะสม แล้วไม่พูดกับคนที่ไม่ชอบ จะพูดก็ต่อเมื่อเรื่องจริงมีประโยชน์และคนฟังชอบถึงจะพูดจำไว้ด้วยพระพุทธเจ้าสอนไว้แล้ว
เจ้าค่ะ
<laughs> ไม่ใช่ว่าคิดอยากจะพูดฉันเป็นคนตรงคนตรงก็ตายไปเยอะแล้ว เพราะว่าใจของมนุษย์เนี่ยเราไม่มีทางที่จะอ่านเข้าไปได้ลึกลับซับซ้อนมากมายและเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเข้าใจยัง
เจ้าค่ะ
สุมาและนาลีไปจำคำพระพุทธเจ้าด้วยเรื่องจริงมีประโยชน์สถานการณ์เหมาะสมและคนฟังต้องการฟังพร้อมฟังถึงจะพูดเข้าใจยัง
เจ้าค่ะ
ถ้าผิดไปข้อหนึ่งข้อใดห้ามพูด
เจ้าค่ะ
<laughs> นี่ เอาจริงๆนะขอบอกไปเที่ยวพูดยิ่งไปอยู่กับห้องเต้มไปพูดอะไรที่เขาไม่ชอบฟังนะ พูดจริงนะคอขาดเลยเอาคอออกจากบามัน <laughs> อันนี้เขาก็เลยเอายาพิษให้กินเลย ตามนี้ ไปได้แล้วสุมาและนาลีขอให้เธอมีสติมีปัญญามีวาจาที่เป็นประโยชน์ตลอดเวลาปลอดภัยได้พบธรรมด้วยเถินไป
เจ้าค่ะ
ลายต่อไป